ข้าพเจ้าธนาคมเสาแบน น้อมกราบคุณพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา กราบคุณพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า กราบคุณพระธรรม กราบคุณพระสงฆ์ กราบคุณบิดามารดา กราบ คุณครูบาอาจารย์ กราบเทพเทวาพรหม กราบเจ้ากรรมนายเวรหรือผู้คุมกฎแห่งกรรม กราบพี่วัน วันนี้กระผมจะได้มาสาธยายธรรมเรื่องอริยวัตรสี่หรือองค์ธรรมสี่ ประกอบด้วยหัวข้อดังต่อไปนี้ หนึ่ง ศีล รักษาศีลด้วยความจริงใจและตั้งใจ สอง สมาธิฝึกฝนให้จิตสงบสะอาดตั้งมั่น สาม วิปัสสนาพิจารณาข้อธรรมในชีวิตประจำวันสม่ำเสมอ สี่ ปลีกวิเวกหรือหลีกเล้นออกจากผู้คน เพื่อเข้าสู่ความสงบ ผู้ต้องการบำเพ็ญเพียร เพื่อความหลุดพ้นเป็นผู้ที่มีเป้าหมายคือนิพพาน ธรรมชั้นลึกและสูงเป็นแก่นธรรมแท้เพื่อพระนิพพาน ถ้าปรารถนาพระนิพพานในขณะมีลมหายใจ ภายในชาตินี้และเราต้องปฏิบัติอย่างไร จำเป็นต้องปฏิบัติตามผู้ที่ได้มรรคผลนิพพานแล้วจะได้ไม่คลำทางหรือ เข้าสู่ความมืดโดยขณะที่เดินทางอยู่จะได้ไปได้รวดเร็วและไม่หลงทาง เพื่อให้นักปฏิบัติผู้เอาจริงทั้งหลาย เหล่าโยคาวจรทั้งหลายได้ศึกษาหนทางดับทุกข์อย่างถาวรทางจิตที่ถูกต้องตรงธรรม และสามารถเข้าใจได้โดยง่ายไปพร้อมๆกันดังนี้ หนึ่ง ผู้ปฏิบัติเพื่อมุ่งเน้นพระนิพพาน จะต้องถือศีลให้บริสุทธิ์ เรื่องนี้สำคัญมากต้องจัดการเรื่องนี้ให้ได้ก่อนเรื่องอื่นๆคือ ใช้ชีวิตประจำวันให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมความดีงาม อะไรผิดศีลห้ามทำโดยเด็ดขาด สอง ให้คิดถึงพระนิพพานทุกขนาด เหมือนนิพพานอยู่ตรงหน้าคือให้ระลึกไว้เสมอว่าเราจะไปนิพพานเท่านั้นจุดเดียวที่เดียวที่อื่นๆเช่นมนุษย์เทวดาสวรรค์พรหมไม่เอา คงความดีทั้งหมดปิดอบายภูมิเป้าหมายนิพพานรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ทุกขณะที่รู้สึกตัวน้อมจิตกลับพระนิพพานให้ตรงไปเลยแบบเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ สาม ทำสมาธิในชีวิตประจำวันให้จิตสงบมีกำลัง คือบริกรรมนิพพาน พุทโธก็ทำไปใครจะดูลมหายใจเข้าออก อัสสวะ ปัสสาสะก็ทำไปเรื่องนี้เน้นย้ำมากให้คุมกรรมฐานไว้ระหว่างวัน ส่วนจะใช้กรรมฐานชนิดใดใช้ได้ทั้งหมดขอให้อยู่ในหมวดกรรมฐานสี่สิบ ไม่มีอะไรผิดจุดนี้ให้เน้นไปที่การ ทำสมถะก่อนอย่าเพิ่งไปสนใจใน วิปัสสนาในช่วงแรกๆต้องฝึกให้จิตมีความตั้งมั่นให้จิตอยู่ กับกรรมฐานของตนตลอดทั้งวัน ยกเว้นเวลาที่ต้องทำงานเท่านั้นเน้นว่านี่คือการปฏิบัติเบื้องต้นไม่ควรทำสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ควร ทำผิดไปจากนี้ สี่เมื่อทำสมาธิในชีวิตประจำวันจนถึงจิตเข้าสู่สมาธิแล้วให้สังเกตดูช่วงนี้จิตจะปรุงแต่งกิเลสน้อยลงจิตมันอิ่มในอารมณ์มีอารมณ์สมาธิ รวมเป็นหนึ่ง ตั้งมั่นมีกำลังสูงทำความสงบได้เร็วและง่ายขึ้นรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ในขณะมีลมหายใจในชีวิตประจำวันจะอยู่กับการทรงฌานทรงอารมณ์อยู่กับกรรมฐานได้ ห้าพอจิตสงบแล้วท่านให้เริ่มต้นเดินปัญญาต่อเลย และจิตจะได้สว่างกว้างขวางเน้นการพิจารณาหลักธรรม หกให้เริ่มพิจารณาร่างกายโดยให้แยกเป็นส่วนๆคือ เกศาผมโลมาขน หน้าขาเล็บทันตาฟัน ตะโจหนังให้ตามดูเป็นส่วนๆกรรมฐานห้าอย่างนี้ฝึกดู ฝึกพิจารณาหัดดูไปเรื่อยๆ เจ็ด การแยกรูปแยกนามรูป ดูดินน้ำไฟลมนามดูจิตอาศัยความรู้สึกนึกคิดความเกิดดับและจะเห็นกฎไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อพิจารณาสักพักให้กลับมาทำสมาธิ เอาความสงบให้จิตรวมเป็นหนึ่งรวมสมาธิเป็นความตั้งมั่นเอากำลังจิตใหม่เมื่อจิตมีกำลังฟื้นตัวก็เดินปัญญาต่อ สาธยายธรรมในครั้งนี้ ได้มาจากหนังสือนิพพานธรรม ของบ้านนิพพานพระพุทธเจ้านะครับ สาธยายธรรมในครั้งนี้ถ้ากระผมผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับบุญครั้งนี้ถวายต่อ สมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระยสงฆ์เจ้าทั้งหลายผู้กุมกฎของโลกกฎแห่งกรรมคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์เทพเทวาพรหมทั้งหมด รวมถึงสมาชิกบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกท่านทุกคน และผู้ฟังทาง YouTube ต่างๆด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ